บาร์เซโลนาสนใจดึงตัวจูเลียน อัลวาเรซดาวยิงระดับโลก อาจกระทบอนาคตมาคัส แรชฟอร์ด บาร์เซโลนากำลังหันมองตลาดซื้อขายนักเตะรอบต่อไป หลังจากเปิดฤดูกาลใหม่ด้วยฟอร์มอันร้อนแรง โดยทีมของแฮนซี่ฟลิกยังไม่แพ้ใครในลาลิก้า 5 นัดแรกชนะ 4 เสมอ 1 แต่ข่าวลือล่าสุดเกี่ยวกับการเซ็นสัญญาดาวยิงตัวใหม่ อาจส่งผลกระทบแบบโดมิโนต่ออนาคตของมาคัส แรชฟอร์ด ดาวเตะตัวยืมจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ในตลาดซัมเมอร์บาร์เซโลนาไม่ได้เคลื่อนไหวมากนัก โดยมีผู้เล่นใหม่เข้ามาเพียงไม่กี่ราย ได้แก่โจนกาเซียผู้รักษาประตู และลูนี่บัตกี้ ปีกหนุ่มที่ย้ายมาแบบถาวร นอกจากนี้ยังมีดีลยืมตัวมาคัส แรชฟอร์ด จากแมนยูไนเต็ดที่จะอยู่จนจบฤดูกาล พร้อมออปชั่นซื้อขาดในราคา 26.2 ล้านปอนด์หรือราว 1,150 ล้านบาท แรชฟอร์ดวัย 27 ปีเริ่มต้นชีวิตในแดนกระทิงดุได้อย่างน่าประทับใจ โดยล่าสุดยิงคนเดียว 2 ประตู พาบาร์ซ่าชนะนิวคาสเซิล2-1 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก รอบแบ่งกลุ่มนัดเปิดฤดูกาล 2025/2565 ที่เซนต์เจมส์พาร์ค แรชฟอร์ดเปิดสกอร์ด้วยการหม่งอย่างชาญฉลาดก่อนซัดลูกที่ 2 ด้วยพลังอันมหาศาล เพียง 10 นาทีต่อมาทำให้เขาได้รับคำชื่นชมจากแฟนบอลนักวิจารณ์และเพื่อนร่วมทีมอย่างล้นหลาม อย่างไรก็ตามเจ้าตัวเคยโดนลงโทษเบนช์สำรองในนัดลาลิก้าที่บาร์ซ่าถล่มเกตาเฟ่ 3-0 หลังมาซ้อมช้ากว่าเวลา 2 นาที ตามรายงานของ The Athletic แต่การลงโทษนั้นไม่ได้นานเพราะฟลิกส่งเขาลงครึ่งหลังและแรชฟอร์ดก็ช่วยให้ทีมนำ 3-0 ด้วยการแอสซิสต์ให้ดานนี่อัลโม ฟลิกยังคงชื่นชมแรชฟอร์ดอย่างต่อเนื่อง โดยเชื่อว่าเขาจะกลายเป็นกำลังหลักของทีมได้ การมาของแรชฟอร์ดช่วยเสริมความลึกของแนวรุกบาร์ซ่า โดยเฉพาะเมื่อลามินยามาลกองหน้าดาวรุ่งบาดเจ็บหลังทำให้แรชฟอร์ด บัตกี้ และเฟอร์ลันตอเรส ต้องสลับกันลงสนับสนุนราฟินยา แม้โรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้จะยังคงนำทัพแนวรุกด้วยฟอร์มการยิง 42 ประตูในทุกรายการฤดูกาลที่แล้ว แต่ดาวยิงชาวโปแลนด์เพิ่งอายุครบ 37 ปีในเดือนสิงหาคม และอนาคตในระดับท็อปยังไม่แน่นอน บาร์เซโลนาจึงหันไปมองกองหน้าตัวกลางรายใหม่โดย The Athletic รายงานว่าทีมกำลังเล็งจูเลียน อัลวาเรซดาวยิงจากแอตเลติโกมาดริดเป็นเป้าหมายหลัก การไล่ล่าอัลวาเรซอาจกระทบต่อการตัดสินใจซื้อแรชฟอร์ดถาวรเนื่องจากบาร์ซ่ามีปัญหาการเงินสะสม โดยต้องการต่อรองราคาจากแมนยูไนเต็ดให้ถูกลงกว่านี้ แรชฟอร์ดย้ายจากแมนยูหลังความสัมพันธ์กับรูเบน อาโมริมกุนซือทีมแย่ลง โดยเคยยืมตัวสั้นๆกับแอสตันวิลล่าในเดือนมกราคม แต่สุดท้ายได้สมหวังย้ายมาบาร์ซ่าซึ่งเป็นทีมในฝัน การเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมนี้ทำให้แฟนปีศาจแดงบางส่วนต้องกล้ำกลืนฝืนทน มองเห็นตั้งแต่ที่ครั้งหนึ่งพวกเขาไล่ขับไล่ กลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้ง บาร์เซโลนากำลังเผชิญกับความท้าทายทั้งในและนอกสนาม การมองหากองหน้าอย่างอาวาเลสอาจส่งผลต่ออนาคตของแรชฟอร์ด ขณะที่ปัญหาการบริหารและสนามเหย้าที่ยังไม่พร้อมใช้งาน เพิ่มแรงประดันให้สโมสรแม้จะมีผลงานในสนามที่แข็งแกร่ง แต่แฟนบอลและทีมยังต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในอนาคต